สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อจุดเปลี่ยนชีวิตครั้งใหญ่ของคุณผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย มารับพลังงานดีๆกลับไปด้วยกันนะคะ แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งคำทำนายอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ ขอให้รับฟังอย่างมีสตินะคะ อย่าไปงมงายดวงดีไม่ดีไม่ใช่อยู่ที่โชคชะตาหรือฟ้าลิขิต แต่อยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ทำอย่างไรได้อย่างนั้น เดี๋ยวมารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ จุดเปลี่ยนชีวิตครั้งใหญ่ของคุณจะเป็นเรื่องอะไรนะ เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใบแรกนะคะ Ace of Wands Magician เก้าถ้วยนะคะ Queen of Wands อ่า Page of Pentacles Ace of Cups นะคะ Hangman อ่า สี่ดาบ แปดเหรียญ แล้วก็ใบสุดท้ายนะคะ King of Wands เป็นราศีที่จะมีโอกาสดีๆนะที่ถูกหยิบยื่นเข้ามานะคะ โอกาสดีๆในชีวิตนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโอกาสในการทำงานนะคะ ได้ทำงานที่มันจะนำพาซึ่งความก้าวหน้านะแล้วก็ความสำเร็จนะคะ อาจจะได้ทำงานที่ใหม่ที่มันดีขึ้นนะคะ ได้ใช้ความรู้ความสามารถได้อย่างเต็มที่นะไปได้ดีกับงานใหม่นั้นนะคะ หรือโอกาสในการทำเงินนะเพิ่มขึ้นก็ได้นะคะ ได้เจอช่องทางในการทำเงินเพิ่มขึ้นนะหาเงินได้มากขึ้นด้วยนะคะ เป็นการเริ่มต้นนะสิ่งใหม่ๆ ที่มันจะนำมาซึ่งความสำเร็จและความมั่งคั่งร่ำรวยนั่นเองนะคะ หากคุณมีความคิดมีไอเดียอะไรดีๆ ที่อยากจะทำบางสิ่งบางอย่างนะคะ ก็ขอให้ลงมือทำเลย เพราะว่ามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จดีมากๆ แล้วก็ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีด้วยนะ อยากทำอะไรทำเลยนะคะ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงมากๆนะ อย่าลังเลอย่าคิดนาน คือเราไม่ต้องเริ่มต้นแบบขนาดใหญ่ก็ได้นะคะ เราอาจจะเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆก่อนนะคะนะ ค่อยๆก่อร่างสร้างตัวทำไปทีเล็กทีละน้อย มันก็จะสำเร็จนะได้ดั่งที่ใจหวังอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะคะ หรือบางท่านนะคะอาจจะกำลังทำงานที่ใหม่ก็ได้นะต้องกำต้องเรียนรู้นะเนื้องานใหม่ๆเจอเพื่อนใหม่นะคะหัวหน้าใหม่นะสิ่งแวดล้อมมันดูแปลกใหม่สำหรับคุณมากๆเลยแต่มันเป็นการนะเริ่มต้นใหม่ที่ดีมากๆก็ขอให้มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะนะพัฒนาตัวเองอยู่เสมอก็เชื่อเลยว่าคุณก็จะได้รับพิจารณาผ่านโป้นะผ่านการทดลองงานไปได้อย่างแน่นอนเลยนะคะแล้วก็อาจจะเป็นช่วงที่คุณต้องเดินทางนะบ่อยขึ้นอาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางก็ได้นะคะนะเดินทางไปพบลูกค้านะไปติดต่อเรื่องของการค้าการขายนะใครทำธุรกิจค้าขายช่วงนี้ก็เฮงปังดีมากๆนะค้าขายได้กำไรนะมีโอกาสในการ ทำเงินที่ดีนะคะมีคนหยิบยื่นสิ่งดีๆให้นะก็ถือว่าดีมากๆเลยสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะแล้วก็ช่วงนี้นะคุณจะมีความเฉลียวฉลาดนะคะทำงานเก่งนะคิดเก่งเอาตัวรอดได้ดีมากๆคุณเจอวิกฤตปัญหาอะไรนะก็สามารถที่จะหาวิธีแก้ไขนะสามารถพลิกวิกฤตเป็นโอกาสได้เสมอนะคะอาอาจจะเป็นเพราะว่าคุณก็มีบทเรียนชีวิตมามากมายมีประสบการณ์ชีวิตที่มันมากพอสมควรเลยมันก็เป็นเหมือนเป็นจุดแข็งนะเป็นจุดที่จะทำให้คุณสามารถฝ่าฟันนะอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้เหมือนคุณอยู่เหนือปัญหานะคะนะอยู่เหนืออุปสรรคแล้วนะเจอปัญหาอะไรไม่ต้องกลัวอีกต่อไปนะคะแล้วก็โดดเด่นในเรื่องของคำพูดคำเจรจาด้วยนะยิ่งถ้าเป็นพ่อค้าแม่ค้านะคำพูดของคุณนี่ดูแบบดูมีเสน่ห์นะคะลูกลูกค้านะก็จะมาซื้อสินค้าของเรามีลูกค้าใหม่ๆเพิ่มขึ้นนะลูกค้าเก่าก็ยังอยู่อย่างเหนียวแน่นนะคะนะก็จะได้ดิบได้ดีได้เงินได้ทองก็จากการใช้คำพูดคำเจรจาของเรานี่แหละก็ควรที่จะพูดในสิ่งที่ดีนะคะพูดที่มันอาจจะนำมาซึ่งความสำเร็จแล้วก็เงินทองแต่ก็อย่าไปพูดให้คนอื่นเดือดร้อนนะคะนะไปพูดว่าร้ายคนอื่นใส่ร้ายคนอื่นอันนี้นะมันไม่ดีเดี๋ยวมันจะย้อนกลับมาหาตัวเราได้นะเดี๋ยวปัญหามันจะ พุ่งมาหาเราได้ต้องระมัดระวังด้วยนะคะรวมถึง การพิมพ์นะการแชทการแสดงความคิดเห็นในสื่อออนไลน์นะต้องระมัดระวังด้วยบางทีมันอาจจะประเด็นเป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนนะเราก็อาจจะต้องคิดพิจารณาให้ดีก่อนคือเราคิดอะไรอ่ะบางทีมันไม่ต้องแสดงความคิดเห็นผ่านสื่อ โซเชียลก็ได้นะคะเราอาจจะคิดในใจก็ได้นะคะเพราะว่าบางทีความคิดของเรามันอาจจะ เป็นด้านลบที่คนอื่นอาจจะไม่เห็นด้วยก็ได้นะต้องระมัดระวังตัวด้วยนะคะนะก็ควรที่จะคิดไตร่ตรองให้ดีก่อนที่จะพูดหรือพิมพ์อะไรออกไปนะก็เป็นคำเตือนจากไพ่นั่นเองนะคะเป็นราศีนะที่จะ มีความสุขสบายมากขึ้นนะคะเนี่ยชีวิตดูจะสมบูรณ์พูนสุขดีมากๆนะอะไรที่มันติดขัดในชีวิตมันก็จะราบรื่นราบเรียบมากขึ้นนะคะได้ใช้ชีวิตในแบบที่คุณอยากเป็นนะใครที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวกับของกินของใช้นะคะของอุปโภคบริโภคต่างๆก็จะโดดเด่นนะประสบความสำเร็จดีมากๆอ่าหรือนะคะอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีนะคะอาจจะเป็นหัวหน้าเรานะเป็นญาติผู้ใหญ่ของเราก็ได้นะที่คอยช่วยเหลือคอย support เรื่องเงินนะเรื่องความเป็นอยู่ของคุณก็ได้นะคะก็ถือว่าเป็นราศีที่มีวาสนาดีนะมีคนให้ความเมตตานะให้ความเอ็นดูดังนั้นนะคะ ใครดีกับเรานะเราก็ต้องทำความดีตอบแทนกลับไปนะความกตัญญูความรู้จักบุญคุณคนนี่แหละนะคะที่อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ชีวิตของเราทำอะไรก็จะสำเร็จประสบความสำเร็จมีคนคอยช่วยเหลือนะคอย support เราดีมากๆเลยทีเดียวนะคะแล้วก็มีเป็นราศีที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำงานจะมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงขึ้นนะคะนะได้รับการผลักดันให้เป็นหัวหน้านะเป็นผู้จัดการหรือมีโอกาสได้เป็นเจ้าของกิจการด้วยนะก็จะมีความก้าวหน้าเติบโตในสายงานที่คุณทำอยู่หรือถ้าคุณทำธุรกิจนะคุณก็จะมีการขยับขยายเพิ่มสาขาเพิ่มขนาดของกิจการให้ใหญ่โตเพิ่มมากขึ้นนะคะเนี่ย Page of Pentacles นะการเริ่มต้นใหม่การทำสิ่งใหม่นี่แหละมันจะสร้างเงินนะสร้างโอกาสดีๆในเรื่องของการทำเงินเพิ่มขึ้นนะคะมีโอกาสได้เงินเพิ่มนะจากผลตอบแทนที่คุณได้ลงทุนลงแรงเอาไว้นะคะคุณอาจจะมีการลงทุนอะไรบางอย่างนะคะเพื่อก่อเกิดผลตอบแทนที่ดีในอนาคตนะคะหรืออาจจะได้เงินพิเศษได้เงินโบนัสนะคะได้เงินค่าล่วงเวลานะเงินค่านายหน้าต่างๆคือเงินที่มันมันเป็นของเรานะก็จะเป็นของเราอยู่วันยังค่ำนะคะหรือถ้าใครหยิบยืมเงินเราไปก็อาจจะมาชำระนะเงินคืนให้กับเราก็ได้นะคะก็จะมีเงินมีทองเข้ามาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะโชคลาภทางการเงินกำลังจะเข้าข้างคุณแล้วนะคะใครที่มีปัญหาเรื่องของการเงินมาก่อนหน้านี้นะก็จะค่อยๆดีขึ้นนะลืมตาอ้าปากได้นะสามารถที่จะฟื้นฟูสภาพคล่องทางการเงินให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะใครที่มีหนี้สินอยู่ก็อาจจะมีการเจรจาต่อรองนะมีการผัดผ่อนในเรื่องของหนี้สินต่างๆให้มันดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นหรือคุณอาจจะสามารถหาเงินมาชำระหนี้ได้ทันในทุกช่วงเวลาได้นั่นเองนะคะเนี่ยเป็นราศีที่จะเริ่มต้นนะมีความสุขแล้วนะคะอะไรที่มันเป็นความกังวลนะเกิดขึ้นในใจเรื่องหนักใจ ความทุกข์ความโศกต่างๆนะมันกำลังมาลายหายไปนะคะแล้วคุณก็จะได้รับความรู้สึกดีๆมีความสุขขึ้นนะคะนะจิตใจดูเบ่งบานนะได้รับกำลังใจที่ดีจากคนรอบข้างก็ได้แล้วก็ยังโดดเด่นในเรื่องของความรักด้วยนะคะนะใครที่ยังโสดก็มีโอกาสที่จะได้เจอรักที่ดีเจอคนดีๆที่จะเข้ามาเติมเต็มนะให้คุณมีความสุขนะคะไม่ได้เข้ามาทำให้คุณมีความทุกข์นะหรือได้เจอเพื่อนที่ดีก็ได้นะคะเจอเพื่อนที่ดีนะเจอมิตรที่ดีที่จะเข้ามาช่วยเหลือกันนะส่งเสริมซึ่งกันและกันหรือถ้าเป็นความรักของคนมีคู่ก็เป็นคู่ที่ช่วยเหลือซึ่งกันและกันดีมากๆนะคะทำอะไรก็จะช่วยส่งเสริมนะให้กำลังใจกันดีมากๆจริงๆเลยนะสำหรับคนมีคู่ชาวราศีสิงห์นะคะสิ่งที่ไพ่นะอยากจะสื่อบอกกับชาวราศีสิงห์อีกเรื่องหนึ่งก็คือนะบางสถานการณ์เราอาจจะต้องมีความ อดทนนะอดกลั้นนะกับบางสิ่งบางอย่างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำงานก็ได้นะคะนะบางเหตุการณ์แล้วก็ต้องใช้ความอดทนนะแล้วก็ลดอีโก้ความเป็นตัวเองลงบ้างเราต้องทำงานกับคนหมู่มากนะคะต้องมีการโต้เถียงกันมีความขัดแย้งกันนะก็ต้องใจเย็นๆด้วยนะรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นนำข้อคิดดีๆมาปรับใช้นะคะมันก็จะเป็นผลดีกับตัวเรานะก็เป็นการช่วย ทำให้เรานะสามารถที่จะปรับตัวให้เข้ากับสังคมนะการเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นได้นะคะหรือบางสถานการณ์นะการโต้ตอบนะการใช้กำลังมันอาจจะไม่ได้เป็นผลดีกับตัวคุณนะคะเนี่ยการนิ่งสงบการปล่อยวางนะหรือการให้อภัยกันมันจะทำให้สถานการณ์ที่มันดูแย่พลิกกลับมาดีขึ้นได้นะคะไพ่สื่อว่านะไม่ว่าคุณจะเจอเหตุการณ์อะไรก็ตามขอให้มีสตินะคะสตินี่แหละที่จะนำพาคุณให้ผ่านพ้นนะวิกฤตปัญหาต่างๆไปได้แล้วก็จะทำให้คุณได้พบเจอนะเรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตอีกด้วยนะคะแล้วก็เป็นราศีที่จะได้รับรางวัลนะของความขยันหากก่อนหน้านี้นะคุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจขยันหมั่นเพียรในการทำงานนะคะก็จะได้รับนะผลสำเร็จอาจจะเป็นรายได้ที่เพิ่มขึ้นนะตำแหน่งงานที่สูงขึ้นสามารถที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะสามารถที่จะก่อกู้วิกฤตทางการเงินของคุณจากที่แย่ๆให้กลับกลายดีขึ้นมาได้นะคะก็จะเรียกได้ว่านะชีวิตพลิกจากร้ายกลายเป็นดีฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอนะคะชีวิตจากที่แย่ๆอยู่มันก็จะดีขึ้นนะเราเกิดปาฏิหาริย์กันเลยนะคะเนี่ย Kings of Wands นะมีโอกาสที่จะได้เป็นใหญ่เป็นโตมีอำนาจมีบารมีนะคะไปไหนมาไหนมีแต่คนนับหน้าถือตานะคะหรือถ้าใครเป็นหัวหน้าคนนะก็ต้องอาจจะปกครองคนด้วยความยุติธรรมนะอย่าลำเอียงนะคะมิฉะนั้นก็อาจจะเกิดปัญหาได้นะการที่จะให้ลูกน้องนะทำงานให้เราอย่างเต็มที่เราก็ต้องนะให้ใจลูกน้องก่อนนะคะมีความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันนะก็จะยิ่งทำให้การทำงานร่วมกันประสบความสำเร็จได้ดี มากๆเลยทีเดียวนะคะอ่ะแล้วก็สิ่งที่ไพ่อยากจะเตือนอีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องของสุขภาพร่างกายนะอย่าก็อย่าทำงานโหมหนักจนมากเกินไปโดยละเลยการดูแลใส่ใจสุขภาพนะคะเรายังคงต้องใช้ร่างกายนะในการทำงานหาเงินต่อไปเหนื่อยก็พักนะคะนะไม่ไหวก็พักบ้างนะแล้วก็ค่อยทำใหม่ก็ได้นะไม่ไหวก็อย่าฝืนเดี๋ยวมันอาจจะไม่สบายนะล้มหมอนนอนเสื่อได้ระวังเรื่องของการพักผ่อนด้วยนะคะพยายามพักผ่อนให้เพียงพอนะแล้วก็หาอะไรที่แบบมีประโยชน์ทานบ้างนะคะแล้วก็ออกกำลังกายนะก็จะยิ่งทำให้ร่างกายแข็งแรงนะเพื่อพร้อมต่อสู้นะกับปัญหาอุปสรรคให้ที่มันเข้ามาในชีวิตนะคะแล้วก็นะดูแลเรื่องของสุขภาพจิตใจของเราด้วยนะคะบางทีคุณอาจจะรู้สึกท้อนะหมดพลังกับการใช้ชีวิตคือมนุษย์คนเรามันก็มีแบบวันนี้ขยันนะวันนี้ท้อหมดพลังมันก็จะมีความรู้สึกที่หลากหลายกันไปนะยามที่เรารู้สึกท้อก็พยายาม สู้ๆนะคะแล้วก็ให้กำลังใจตัวเองเยอะๆนะคิดถึงเป้าหมายที่เราคิดไว้นะคะนะคิดถึงสิ่งที่ดีที่จะเข้ามามันก็อาจจะเป็น พลังวิเศษที่จะทำให้เรานะมีกำลังใจในการฮึดสู้ต่อไปนั่นเองนะคะและนี่ก็คือจุดเปลี่ยนชีวิตครั้งใหญ่ของคุณขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงายเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับการกระทำของตัวเราเองใครทำอย่างไรได้อย่างนั้นนะคะ สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยแล้วก็ที่สำคัญเลยอย่าลืมกดติดตามช่อง Kanda Payakorn กันด้วยสุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการนะคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองเฮงปังตลอดปีตลอดไปร่ำรวยเงินทองร่ำรวยความสุขนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ